MuenLee Channel สวัสดีครับที่คลิปต้อง MuenLee Channel เราเที่ยวนะเที่ยวที่ใหม่ด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเห็นไหมมีว่าตัวตลกนี่นี่มันในวันคริสต์มาสก็เลยมีการแต่ง นี่เห็นไหมคริสต์มาสตัวตลกเลย เราจะเดินสำรวจดู
พาไปดูสิ อ่ะเราพักบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ stayokay สัตหีบนะครับ ดูเด็กคึกครับ เด็กคึกครับ โอ้เด็กคึกครับ
ไล่ตามอยู่นะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วพี่หมื่นไปแล้ว โอ้โหซิกแซกซิกแซก โอ้โห แอบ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  เราใช้กล้องแอบดู <laughs> รองเท้าหลุด รองเท้าหลุด เอาเราแน่เราแน่ <laughs> ขาเป๋
ห้องหา
อ่าไปดูที่ห้องหมื่นลี้มีอะไรบ้าง นี่นี่มีโน snowman ด้วย
อ่าอันนี้ค่ะพี่ snowman ว้าว สามารถเปิดไฟได้ไหม
น่าจะเปิดไฟได้นะ
แล้วตัวนี้ก็คือที่เปิดรหัสจากที่นี่นะฮะ
เขาเก็บกุญแจไว้ที่ไหนครับ
เก็บกุญแจไว้ที่ไหนตรงนี้
โอ้โห ใส่รหัสด้วยนะ เนี่ย แล้วก็ใส่รหัสตรงนี้ ก็คือขอจากที่พัก อ่า อันนี้ใส่เสร็จปุ๊บ เปิดก็จะมีกุญแจอยู่ข้างใน
แล้วก็
ตึ๊ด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 
ก็มีอะไร
ว้าว
เนี่ยนี่ตรงนี้มีรูปยีราฟแปะมาด้วยนะ โอ้ยห้องน้ำสวยมาก
ว้าวไปดูดิห้องน้ำสวยนะ
สวยมากเลย เออเหมือนห้องนั้นเลย โอ้โห เป็นไงครับหรูไหมห้องน้ำเนี้ย
ใช้ได้เลยนะ มีอะไรบ้างโอ้โห มีที่เก็บ บัวกระจกนะครับ มีน้ำอุ่นด้วย
อ่ะ
นะแยกเปียกแยกแห้งโอ้น้ำแรงไหม
แรงแรง ตรงนี้วิมีเอฟตกใจหมดเลย ดูทางหมดเลย นี่มีน้ำอุ่นด้วยเป็นไงครับ เจ๋งไหมล่ะ
มีตู้เย็นนะ
ดูเย็นด้วยนะ
มีติ่งน้ำร้อน
เนี่ย
มีกาแฟแถมให้ด้วย อ่า
เตียงก็ประมาณนี้นะที่เตียงที่มีชั้น มีที่นั่งหมด เป็นโซฟาที่
อ๋อมัน มันเป็นแบบโยก
แล้วก็มีอะไรเยอะแยะนี่ตรงนี้ที่เลื่อนเข้ามาด้วย
ห้องนี้วิวสวย วิวต้นมะขามนะ
เหมือนชื่อแมวบ้านผมเลย ชื่อแมวบ้าน
ไม่ได้เลี้ยงแมวข้างบ้าน แล้วก็มีทีวี มีโต๊ะใต้ทีวีนะ แล้วก็เตียงหกฟุต อันนี้ซื้อเตียงเสริมด้วยนะครับ
เตียง นี่มีเตียง
เตียงเสริมเป็นอย่างนี้นะครับ
เตียงเสริมเป็นแบบนี้นะครับนี่ เสื้อ
ไปทำอะไรครับ
ไปว่ายน้ำ
ว้าว ไหนดูชุดว่ายน้ำหมื่นลี้ดิครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโชว์อย่างเดียวแล้วว้าวลายฉลาม
ฉลามวาฬ
เออ มิงหลานไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำไหมคะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่แหละเป็นฉลามของหนู
นี่ชุดมิงหลันนะคะ เอาแต่งชุดเสร็จแล้วหมื่นลี้ดูชุดอ่าโชว์ดิโชว์ตัว โอ้โหเอามิงหลานหันมา มิงหลานคะ <laughs> ดูมิงหลัน เป็นฉลาม
เป็นตัวอะไรสักอย่างค่ะ ตอนนี้มีไงก็สู้เดี๋ยวไม่รู้วิ่งไปวิ่งมา
ฉลามตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักครึ่งกิโล น้ำหนักสิบหกจุดห้าโลอะ
<laughs> น้องชอบเล่น ชอบเล่น <laughs> เล่นกันอย่างเงี้ยทั้งวัน ป้าขอขำหน่อยเถอะ <laughs> ไปทางนู้นไปทางนู้น ฉลามเดียวฉลามป่ะ ฉลามเป็นจะคาดกลัวได้ไงวะเนี่ย <laughs> โดนกัดหน้าแล้ว อ้าวไปเตรียมตัวกันได้ ใครจะไปว่ายน้ำยกมือขึ้น นางจะปิดหน้าต่างแล้วครับ จะปิดหน้าต่างขังคนและกิน ฉลามตัวน้อยตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว เป็นสาวน้อย เป็นสาวน้อย เหมือนรีกินคนอยู่นะครับโอ้ย ไปแล้ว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  โอ้ยวุ่นวาย โอ้ย อ่าเดี๋ยวไปว่ายน้ำกันนะครับ อ่าเรามาดูสระว่ายน้ำกันนะครับก็เป็นสระขนาดย่อมเยาเนาะเด็กเล่นได้นะครับมีต่างระดับให้แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ น่าจะประมาณ สามจวงก็ถึงแล้วนะ <laughs> ก็เอาไว้แช่น้ำเล่นเฉยๆนะ
น้ำมันก็ลึกเหมือนกันนะ
เย็นไหม หนาวไหม หมื่นลี้สูงหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับ
ยังลึกเอาเวลาไปด้วยดิ
อ่ะหลานน้อย
ถึงไหม
ตุ๊กตุ๊กนี่ค่ะ
ว้าวแดดมาแล้ว
อ่าจะได้ดีได้อุ่น
<laughs> มีนี้ลองยืนนี่ครับลองยืนได้ไหมร้อยสิบเซน สบายเลย ตรงไหนหน้าอก
ครับ
เออแต่ตรงนี้ลงไปไม่ได้นะน่าจะลึกเกิน <laughs> อ่าเดี๋ยวให้หมื่นลี้เล่นน้ำก่อนนะครับ นี่ เรามาดูอะไรกันน่ะ
มาดูปลากันปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนนี่
ปลาอะไรครับ โอ้โห ศูนย์เพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนนะเฮอร์คูล่าฟาร์มนะครับ ดูดิไปดูดิ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โห ฉลาม
อุ้ย
เฮ้ยโอ
ฉลามจ้ริงๆเหรอ ฉลามจริง แล้วทำไมมันอยู่น้ำจืดได้อ่ะ
เฮ้ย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 
น้ำเค็มไหม เนาะ
มีฉลามน้ำเค็มนะครับอันนี้เขาจำลองระบบนิเวศน้ำเค็มนะครับ
โอ้ตอนนี้ปลาการ์ตูนนะเสือมันตัวสีเหมือนหมด
น่ารักไหมเนี่ยหลากสีมากเลย
โอ้
สียอดฮิตนะ
ใหญ่มากเลยนะปลาอะไรเนี่ย ปลากุศลา ไปจุดๆได้นะ
ตัวอะไร
ฉลามนะ
ฉลาม
ฉลามกินคน ตรงข้างล่างมีเม่นด้วยอ่ะหอยเม่นเห็นปะ
ค่ะ
โอ้ย หืมดูดิมันมีครีบเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ เวลามันว่ายน้ำอ่ะมันจะมีครีบลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยฟึบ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 อ่ะ โหอันนี้ติดทะเลเลยนะ โอ้ยตัวใหญ่ นู่นนู่น อุ้ย ว้าว ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน ตอนนี้ถ้าแบบ ถ้ามาดูตรงเนี้ย จะตัวใหญ่มากดูจากกล้องอาจจะไม่รู้ขนาดนะ นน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 มาแล้วโอ้ โอ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวฉลาม
ตัวยาวมากเลยเนี่ย
ฉลามได้จุดเหนือ
อืมฉลามลายจุดเสือจริงป่ะเนี่ย เดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นขึ้นข้อมูลให้นะตรงจอ
ใช่ตัวไอ้นั่น กระเบน
โอ้ยเหมือนฉลามดึกดำบรรพ์เลยอ่ะ ดูดิ
นี่นี่เนี่ยตัวมันยังใหญ่เลยอ่ะ หางยาวด้วยอ่ะตัวเนี้ย หางโคตรยาวเลยอ่ะ ใช่ฉลามหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ก็แปลว่าไม่มีปลา
ฉลามวาฬไหม
ไม่หนูว่าไม่ใช่แล้วฉลามวาฬมันใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อฉลามวาฬจะตัวใหญ่กว่านี้
นี่นี่มันน้ำมันก้นมัน
สุดยอดจริง นี่บ่อใหญ่นะทุกคน
พอแล้ว
มีอะไรนี่นี่นี่โอ้โห นี่ลึกนะบ่อลึกมากเลย คนลองมาเที่ยวได้นะครับค่าเข้าไม่แพงมาก
เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทเองเรามากันห้าคน
หัวใจมาจาก
อืมลึกมากเลยบ่อเนี้ยบ่อใหญ่ เขาเลี้ยงหลากหลายสายพันธุ์อยู่ในนี้
โอ้นั่นไงเจอเลย
โอ้โห เต็มเลยโดดเต็มเลยเว้ย ปลาขี้ตัง เบ็ดฟ้าอกขาวโหชื่อยาวๆนี่นี่นี่มันโผล่มานี่ดีดี
อีมัน
ดีดีดีโผล่มานี่นี่
มันปลาดุกเลยอ่ะ
ใช่เหรอ นี่หมื่นลี้ของแถมนะครับกลับมาดูฉลาม ว้าย มันอยู่กันสองตัวนะ นู่นๆมาอีกตัวนึงแล้ว โอ้ยบินผ่านหน้าหมื่นลี้ไปแล้ว เว้ย อ่ะเป็นไงเมื่อกี้ดูฉลามดูปลาการ์ตูน ประทับใจตัวไหนมากที่สุดครับ
ปลาฉลามจุดดาวตัวมันใหญ่มากเลยครับหางยาวเนี่ยไว้ฟาดศัตรูครับสามแสน
สามแสนไปแล้ว อ่าตอนนี้เรามาถึงหาดน้ำใสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นทรายที่นี่นะ ดูแม่จิ๊บจิ แล้วก็แม่คนนี้ค่ะ เฟียสพอกันครับ ทรายนิ่มมากเลย
โอ้ใช่รองเท้าหนูยังรักเลยอ่ะ
เออมันจมเลยอะเท้าจมเลยไหม เออเดี๋ยวเราไปเช่าเสื่อกันนะตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะ หาดน้ำใสคนกำลังดีเลยครับไม่เยอะมาก
ตรงนี้เนี่ยมีทรายนิ่มมากเลย
โอ้โห วันนี้หมิงหลานมาทะเลเป็นครั้งแรกนะครับดูซินางจะเล่นไหม แต่ว่านางใส่รองเท้าบูทนะนะไปเลย ไปเลย เอาทำมิวสิกวิดีโอไหม I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ยจิ้มตาเล่นมุกด้วยเหรอ เหมือนนางแบบโดนล็อกขานะ ตอนนี้เดินไม่ได้นะครับยืนนิ่งมาก ผ่านมาแล้วสามชั่วโมงนางก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะครับพี่หมื่นลี้นั่งเล่นสายเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังเล่นทรายอยู่นะครับตอนนี้ก็ทำการแกล้งหมีเรียบร้อยแล้วครับ
นี่นี่อุปกรณ์ตัวนี้ฉลามอีกแล้ว เออ อุ้ย กินแล้วกินแล้ว
งับเลยทราย
โอ้โห โอ้ยเจ๋ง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  โอ้โห ตา มีการขยับตัวแล้วครับเล่นทรายแล้ว
อ่ะนี่อ่ะนี่เดี๋ยวแม่ทำให้ดู
เฮ้ยแม่ทำประสานให้แล้วโอ้โห
นี่มาดูติดเขาอ่ะเนาะที่เราไปพัทยาบางแสนมันไม่ติด้เขา
โอ้เป็นไง โอ ของกระเป๋า โอ้ยทำลายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
มาแล้วพี่หมื่นมาแล้วโอ้ยโอ้ยกอซิลล่าโจมตีโอ้ยถักไม่เลิกเลยคราวนี้ นู่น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 
นั่นไงผู้โดด
พารามอเตอร์
นั่นไงกันเออตักน้ำมาให้ฉันหน่อยสิ
ดูซิว่าเธออยากจะลงทะเลไหม เอาหมื่นลี้ลงแล้ว อ่าเป็นไง
Yeah นี่คือทะเลค่ะ
<laughs> ว้าว
ไปเร็ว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 
ว้าวไปแล้วไปแล้วเร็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 วหมื่นลี้ได้อะไรมาครับ โอ้ได้น้ำมาแล้วครับ
น้ำอะไรมาล้างรถ
โอ้ย เติมแต่รถรถก็ไม่มีกระบะให้เติม
ไม่ใช่ปู
โอ้น้ำใสมาก โอ้โห
ไปฝาก
นี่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 
นี่ไงลูกปู
เรากันน้ำไว้ให้มันนะให้มันทำรังออกมานะ ลายเหมือนเลยแกกลับบ้านแกมาเลยนะฉันรอดูคลิปใหม่แกอยู่เข้าใจไหมนี่
โอเค
นี่คือของฝาก อ่าแกกลับเอาไปกินนะเนี่ยฉันเอาไปให้เนี่ยดูมันดูมันขุดดูมันขุดดิ ดูมันขุดดิ อ๋อวิธีการขุดหลุมมันคืออย่างเงี้ยมันจะปั้นออกมาแล้วก็ดันออกมาข้างบนนะ และแล้วหญิงสาว ก็จะหลับ เงา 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 ว้าว ว้าว